ค่ะ น้องภัทรพรค่ะ อาการคือมีอาการชักค่ะ ก็เข้าโรงพยาบาลมา ดูผล ซี ที ไม่เจออะไรค่ะ ดู เอ็ม อาร์ ไอ เจอว่ามี เอ่อ สโต๊คค่ะ ก
เป็นสโตรก
็
เส้นเลือดอุดตันใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ แต่ว่าหาลิ่มเลือดไม่เจอ ไม่รู้สาเหตุคืออะไร แล้วก็ยังมีอาการชักอยู่ กินยากันชักค่ะ
มีลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดที่สมองนะ สโต๊ค
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสลายนะ สลายด้วยกำลังของพระเจ้าจักรพรรดิ พลังอันศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะ
ค่ะ
ให้เด็กน้อยผู้นี้นะ เชื้อกรรมลบสมาน การซ่อมสร้างเซลล์ นี่คือพลังชีวิตเหมือนสเต็มเซลล์ น้องอายุกี่เดือนคะ
น้องสองเดือนยี่สิบกว่าวันค่ะ
อ่าชักตั้งแต่วันไหนคะ
ชักวันจันทร์ที่แล้วค่ะ
วันนี้คุณหมอให้ยาอะไรบ้างคะนอกจาก
อืม ให้ยากันชักกับพวกวิตามินค่ะ
อืม แล้วเขามีอาการอย่างไรอีกคะนอกจากชัก
อืม
หายใจไม่แรงหรือยังไงหรืออ่อนแรงอะไรตรงไหน
อ๋อหายใจหายใจเร็วแรงค่ะ
เร็วแรงนะ
เร็วกว่าปกติค่ะ
เพราะจะมีอันนี้เราจะลงที่หัวใจด้วยนะ ลงที่สมองอาการสโต๊คคือเส้นเลือดอุดตันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้สลายบริเวณสมองทั้งหมดเลยนะลูก อืม
ไม่ไหนล่ะ
อืมนี่ตาขึ้นดู ถูกปกติตาซ้ายจะลืมแทบไม่ขึ้นน่ะ ถูกป่ะ ใช่ไหมลูก
เวลาเผยอตานิดเดียวมันจะเห็นตามทั้งข้างเดียว
จะเบี้ยวด้วย
มันจะไม่กรอบ
มุมปากก็จะเบี้ยว นี่มุม อันนี้ อันนี้โอเคแล้วนะ ตาเตอปกติซีกซ้ายปกติหมดแล้ว อาจารย์กำลังปรับระบบปอดให้ กับระบบหัวใจระบบเส้นเลือดใหญ่ลงไปถึงระบบอาอาหารหลอดลมหมดเลย นี่กำมือกำไม้ได้หมดเลย แข็งแรงลูกเอ้ย อืม อืมไอได้แล้ว
ไอดูใสขึ้น
ไอได้แล้วนะ แต่ก่อนไอไม่ได้นะ
ไอดูโล่งขึ้น
อืมอืมอาการน้องเหมือนเป็นปกติเลยนะ ปกติแล้วนะ
น้ำลายไม่แตกฟอง
ใช่ไหมมีแรงกำมือได้
ที่แบบฟอง
ซีกซ้าย และนอกจากที่หายใจเร็วและแรงเนี่ย มีอาการอะไรอีกคะ
อืมมีเกร็งค่ะ
มีการเกร็งนะ
ค่ะ
และอะไรอีกคะ
อืม
เกร็งสั่น
เกร็งสั่น
สั่น
อืม
อืม
หนาวครับ
สั่นหนาวนี่จะเป็นระยะ
ร้อง
สั่น
กี่ชั่วโมงทำทีเป็นที
สักสามชั่วโมงเป็นทีค่ะ
อ่านะ อ่า นี่เรามาทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะอัดพลังขั้นสูงให้ ขอให้หนูน้อยผู้นี้นะลูก น้องชื่ออะไรคะ
ภัทรพรค่ะ
พัฒนพรนะลูกนะ หายจากอาการชักเกร็ง สโต๊ค เส้นเลือดสมองอุดตัน จงสลาย พลังแห่งชีวิต กำลังขององค์พระผู้สร้างพระเจ้าจักรพรรดิโปรดเมตตาเด็กน้อยผู้นี้ ด้วยเถิด ปรับสมดุลความสมดุลของเด็กน้อยผู้นี้ไม่ว่าจะเป็นสมองเส้นเลือดที่อุดตัน สโตรก จงหายอุดตันสลาย ระบบหัวใจ ระบบปอดนะลูก ให้เธอเชื่อนะลูกนะ ขอที่หัวใจได้ไหม
ได้ค่ะจับได้ สั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นะลูกนะ อาจารย์ส่งพลังนะคะ แล้วก็ให้มีความเชื่อนะคะ อาจารย์ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ให้ทานอะไรเนาะ ยินยอมให้อาจารย์ส่งเนาะ วันนี้อาจารย์มาพวกคุณเชิญอาจารย์มานะ
ค่ะ
หัวใจดีนะลูกนะสมอง หายชักเกร็งนะลูก อาการหอบอย่างนี้จะดีขึ้น ถ้าดีขึ้นนะ นะลูกนะ หนูน้อยนะลูกนะหายไปนะลูกนะ กำลังของอันนี้คุ้มครองนะลูก พลังงาน ความสว่างพ่อแม่ให้เชื่อด้วยนะ
จะส่งไป
ลืมตาได้เต็มตาแล้วนะ
ค่ะ
อ่า หนูน้อยหายไวๆนะลูกนะกับพลังพระเจ้าคุ้มครอง อ่ากำมือได้แล้วลูกเห็นป่ะมือซ้ายกำได้แล้วลูกเห็นไหมคะ มือซ้ายกำแล้วนะคะ อ่า หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อ
อืมปวดคอ
ย หนูน้อย หลับไปลูกหลับไปเออ หนูน้อย ความดีนะคะความดีขั้นสูงสุดคือบุญญาฤทธิ์นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องหาระนาบแห่งคลื่นพลังจักรพรรดิให้เจอ นะคะถ้าเจอของจริงง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายไหมแล้วเมื่อคืนนี้เห็นความเป็นทิพย์หลังจากอาจารย์กลับไปแล้วภาวนาตามที่บอก น้องปลดล็อกหมดเลยนะนี่นี่น้องหายเป็นปกติแล้วนะ นะคะก็ดูต่อไปต้องเชื่อแล้วเราต้องรู้นะคะ
ค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
วันนี้อาจารย์มาช่วยส่งคลื่นพลังงานลง ศีรษะที่บวมก็ยุบลงนะคะเพราะว่าหมอเจาะเลือดไปตรวจ ทุกอย่างนะคะ ขนาดผู้ใหญ่เรายังแทบแย่นะคะสโต๊คและหลายจุดด้วยนะคะ เยี่ยมไหมคะ
อืม
อืมลูกวันนี้เขากำลังสมัยอาจารย์คุมให้